เมื่อมีร้านพิซซ่าเปิดใหม่ เด็กสลัมสองพี่น้อง จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้กิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Half Ticket ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไข่กาใหญ่และไข่กาเล็กสองพี่น้องที่อาศัยอยู่ในสลัมกับแม่และย่าที่มีฐานะยากจน ใช้ชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสน เด็กทั้งสองอยากกินไข่ไก่มาก แต่แม่ก็ไม่มีเงินซื้อ เด็กๆจึงมักจะไปขโมยไข่กามากินเล่นทำให้เป็นที่มาของชื่อไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่ ที่คนในสลัมตั้งให้เด็กทั้งสองทางด้านผู้เป็นย่าและแม่ก็ดูเหมือนว่าจะยอมรับในชะตากรรม ทนใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปได้ แต่สำหรับเด็กๆ มันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะเข้าใจ และยอมรับได้เหมือนผู้ใหญ่ ไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่ ยังมีความอยากได้อยากมีตามประสาเด็ก ซึ่งที่ผ่านมา คนที่พอจะให้สิ่งเหล่านั้นได้บ้างก็คือผู้เป็นพ่อ แต่ในตอนนี้พ่อติดคุกอยู่ ซึ่งแม่ก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะช่วยพ่อออกมา เงินทองที่หามาได้อย่างยากลำบากก็ต้องเอาไปจ่ายค่าทนายจนหมด แต่มันก็ไม่มากพอที่จะช่วยพ่อให้ออกมาจากคุกได้เร็วๆนี้ทำให้แม่ต้องรับภาระและความเครียดไว้มาก แถมลูกทั้งสองของเธอก็ดื้อใช่เล่น แม่เลยต้องบ่นและดุด่าเป็นประจำ ทางด้านยาก็มักจะเข้าข้างหลานอยู่เสมอ โดยยามักจะช่วยเถียงแทนหลานจนทำให้พวกเขาได้ใจ วันหนึ่งแม่พาลูกๆไปเยี่ยมพ่อที่โรงพัก แต่พอไปถึงตำรวจกลับไม่ให้เด็กๆเข้าเยี่ยม แต่ด้วยความคิดถึงลูก พ่อเลยตะโกนคุยกับลูกผ่านทางหน้าต่าง ซึ่งเด็กๆก็ถามพ่อว่าเมื่อไหร่จะซื้อโทรศัพท์มือถือให้ แต่พ่อก็ไม่ได้คุยต่อ เพราะถูกตำรวจด่าที่ตะโกนเสียงดัง พ่อเลยหันไปถามแม่ว่า พวกเขาได้ไปโรงเรียนไหมตัดฉากไปที่ทางรถไฟ ไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่มาหาเก็บถ่านหินเพื่อนำไปแลกเงิน แทนการไปโรงเรียน เด็กๆไปที่นั่นบ่อยจนสนิทกับเจ้าหน้าที่การรถไฟที่ชื่อว่าฟุตตี้ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่รักเด็กและใจดีมาก หลังจากที่ไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่เก็บถ่านหินจนได้หนักพอ พวกเขาก็จะนำไปที่ร้านรับซื้อของเก่าเพื่อชั่งกิโลขาย ระหว่างทางไปทั้งคู่ก็แวะเกาะรั้วที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งเพื่อคุยเล่นกับเด็กบ้านรวยซึ่งเขาก็มักจะมีของเล่นใหม่ๆมาเล่นอยู่เสมอ ไข่กาเล็กมองด้วยความตื่นเต้น ส่วนไข่กาใหญ่กลับมองด้วยสายตาอันแสนเศร้า เพราะอยากมีแบบนั้นบ้าง ตัดฉากไปที่ร้านรับซื้อของเก่า ถ่านหินแสนหนักที่ไข่กาใหญ่ทนแบกมา แลกเงินได้เพียง สิบห้า รูปี ถึงแม้มันจะน้อยแต่ก็ต้องทำ เพราะพวกเขาไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้แล้ว นอกจากไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่ที่เป็นลูกค้าประจำของร้านขายของเก่าแล้ว ก็ยังมีวัยรุ่นอ้วนผอมที่มักจะหาของมาชั่งกิโลขายได้อยู่ตลอด มีทั้งฝาท่อ ตะแกรงเหล็ก ซึ่งมันก็คงไม่ได้มาแบบถูกต้องแน่นอน เพราะทั้งคู่ไม่ยอมบอกเจ้าของร้านเลยว่าได้ของมายังไง ทางด้านเด็กๆหลังจากที่ได้เงินแล้วก็จะกลับบ้านระหว่างทางก็ได้แวะดูทีวีข้างทางซึ่งพวกเขาก็ไม่อยากลำบากยืนดูแบบนี้ไข่กาใหญ่เลยขอให้แม่ซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้แม่ที่ทำงานเป็นเพียงสาวโรงงานเย็บผ้าก็ไม่สามารถซื้อให้ลูกได้ทางเดียวที่เธอจะทำได้คือการช่วยพ่อของเด็กๆออกมาเธอตัดสินใจไปขอให้นานาซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นช่วยแต่ในช่วงนี้เขาแทบไม่ว่างเลยเพราะนานากำลังคุยธุรกิจอยู่กับจำดาซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจร้านพิซซ่าโดยเขาต้องการมาเปิดร้านพิซซ่าในเมืองนี้เลยต้องนำเงินมาติดสินบนเพื่อให้นานาช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกต่างๆวันหนึ่งเด็กๆเดินกลับบ้านมาพร้อมกับแม่ที่แบกทีวีมาด้วยซึ่งเธอก็โชคดีจับฉลากมาได้เด็กๆตื่นเต้นดีใจมากที่จะได้ดูทีวีถึงแม้ว่าจะยากจนแต่เด็กๆก็มีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแม้ว่าบางครั้งเด็กทั้งสองจะน้อยใจและงอแงบ้างตามประสาเด็กซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่อยากได้อยากมีของต่างๆเหมือนกับเด็กที่บ้านรวยหรือเด็กสลัมที่มีของราคาแพงจากการทำเรื่องผิดกฎหมายยังดีที่ไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่มีความคิดรู้ผิดชอบชั่วดีจึงไม่ได้คิดที่จะทำตามในวันหนึ่งพวกเด็กๆในสลัมรวมทั้งไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่ได้พากันไปดูร้านพิซซ่าที่เพิ่งมาเปิดใหม่ซึ่งมีวงดนตรีมาเปิดร้านอย่างใหญ่โตมีนักข่าวและผู้คนจำนวนมากสนใจอีกทั้งยังเชิญดาราดังมาเปิดร้านอีกด้วยซึ่งเขาก็ได้กินพิซซ่าโชว์อย่างอร็ดอร่อยทำเอาพวกเด็กๆอยากกินพิซซ่าบ้างในคืนนั้นเด็กๆเอาแต่พูดเรื่องพิซซ่าให้ย่ากับแม่ฟังด้วยความตื่นเต้นแม่ผมอยากกินพิซซ่าไข่กาเล็กอ้อนขอแม่เหมือนอย่างทุกครั้งซึ่งแม่ก็ต้องปฏิเสธเพราะไม่ค่อยมีเงินเธอดุและสั่งสอนลูกๆให้เห็นถึงความลำบากในการทำงานในเจ้าเรื่องที่ต้องหาเงินไปช่วยพ่อออกจากคุกอีกทางด้านย่าก็บอกว่าอย่าไปดุลูกเลยพวกเขายังเด็กอยู่ซึ่งก็น่าจะมีความคิดแบบเด็กๆจริงๆเพราะไข่กาใหญ่ได้พูดกับแม่ว่าผมต้องการพิซซ่าไม่ใช่พ่อทางด้านแม่ก็ด่าไปอีกครั้งซึ่งไข่กาใหญ่ก็ไม่สำนึกแถมเดินหนีออกจากบ้านเช้าวันต่อมาบังเอิญมีคนส่งพิซซ่ามาถามทางกับเด็กๆพอดีไข่กาใหญ่เลยเสนอไปว่าเขาจะบอกทางลัดให้แลกกับการที่ต้องเอาพิซซ่าออกมาให้ดูทางด้านพนักงานส่งก็ต้องยอมเพื่อให้ไปส่งพิซซ่าได้ทันเวลาเมื่อเด็กทั้งสองเห็นพิซซ่าอยู่ต่อหน้าก็แทบอดใจไม่ไหวมองด้วยสายตาอันเปล่งประกายทั้งคู่พยายามสูดดมกลิ่นเก็บเอาไว้หลังจากนั้นก็บอกทางคนส่งพิซซ่าตามสัญญาดูเหมือนว่าเด็กๆจะอยากกินพิซซ่ามากๆพวกเขานำใบปลิวไปให้ฟุตตี้ดูซึ่งเขาไม่รู้จักพิซซ่าพอรู้ราคาที่แพงถึงสามร้อยรูปีเขาก็ตกใจเพราะถ้าเด็กๆจะหาเงินมาซื้อพิซซ่ากินเองพวกเขาต้องเก็บถ่านหินเท่ากับรถไฟหนึ่งขบวนเลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นเด็กๆก็ไม่ยอมแพ้นำใบปลิวไปให้เพื่อนคนที่รวยๆดูซึ่งเขาก็พูดใหญ่เลยว่าเคยกินมาหลายครั้งแล้วแค่โทรสั่งพิซซ่าก็จะมาส่งให้ถึงบ้านเลย จากนั้นไข่กาใหญ่ก็วางแผนที่จะโทรสั่งพิซซ่าแล้วก็จะขอผ่อนจ่ายภายในหนึ่งเดือนพอโทรติดพนักงานก็พูดสายด้วยอย่างสุภาพช่วยบอกที่อยู่ด้วยครับทางด้านไข่กาใหญ่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะบ้านของพวกเขาเป็นแค่บ้านเล็กๆไม่มีบ้านเล็กที่ไข่กาใหญ่เลยบอกให้เขามาที่วัดแล้วก็ให้คนส่งถามคนแถวนั้นว่าบ้านไข่กาใหญ่อยู่ที่ไหนพอพนักงานได้ยินแบบนั้นเขาก็ตัดสายทิ้งทันทีไข่กาใหญ่เลยไปถามที่อยู่กับย่าพอย่ารู้ว่าหลานๆเจ้าที่อยู่โทรไปสั่งพิซซ่าราคาสามร้อยรูปีย่าก็ถึงกับตกใจย่าเลยบอกว่าเดี๋ยวย่าจะทำให้กินเองซึ่งย่าก็ดูวัตถุดิบจากในรูปแล้วก็ลองทำตามดูซึ่งพิซซ่าสูตรของย่าถ้าดูจากหน้าตาก็พอจะคล้ายๆกับของจริงอยู่บ้างแต่พอไข่กาเล็กลองดมกลิ่นมันก็ไม่เหมือนกับที่เขาเคยดมพิซซ่าของจริงแถมยังไม่มีเส้นยืดๆพอลองชิมแล้วมันก็ไม่อร่อยทำให้ไข่กาใหญ่ไม่พอใจมากๆย่าคิดว่าเราโง่เหรอเราไม่ต้องการพิซซ่าของย่าเราต้องการพิซซ่าของจริงเช้าวันต่อมาเด็กๆกลับไปหาฟุตตี้อีกครั้งด้วยความสงสารฟุตตี้เลยพาเด็กๆไปคลังถ่านหินของการรถไฟซึ่งมันก็มีถ่านหินเยอะมากๆพวกเด็กๆดีใจกันใหญ่พากันขนถ่านหินไปขายอย่างมีความสุขทำเอาเจ้าของร้านขายของเก่าสงสัยว่าพวกเด็กๆไปเอามาจากไหนส่วนเด็กคนอื่นๆในสลัมก็พากันล้อไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่ที่บอกว่าจะได้กินพิซซ่าเร็วๆนี้ซึ่งเด็กในสลัมก็ไม่เชื่อว่าจะได้กินจริงๆแต่แล้วในที่สุดเด็กทั้งสองก็เก็บเงินได้มากพอพวกเขาไม่รอช้ารีบไปที่ร้านพิซซ่าทันทีแต่ยามกลับไม่ให้เข้าแถมยังไล่เด็กๆออกไปอย่างกับหมูกับหมาเนื่องจากทางร้านไม่ให้เด็กสลัมเข้าร้านทั้งคู่จึงต้องกลับไปด้วยความผิดหวังและน้อยใจที่เป็นเด็กสลัมถูกคนอื่นรังเกียจซึ่งไข่กาเล็กก็ได้ถามฟุตตี้ด้วยความสงสัยว่าพวกเขารู้ได้ยังไงว่าเรามาจากสลัมฟุตตี้เลยบอกว่ามันเป็นที่เสื้อผ้าและการแต่งตัวตัดฉากมาที่บ้านของเด็กๆ ยานางเศร้าตัดพ้อว่าตัวเองไม่มีประโยชน์อะไรเลย ลูกชายติดคุกก็ทำอะไรไม่ได้ จะซื้อพิซซ่าให้หลานๆกินก็ไม่มีเงิน แม่ของเด็กเลยบอกกับย่าว่า อย่าคิดแบบนั้น ถ้าไม่มีย่าครอบครัวเราจะอยู่ยังไง วันต่อมา เด็กทั้งสองก็ได้ไปหาเพื่อนคนที่บ้านรวย ซึ่งในวันนี้เขาก็ได้ห่อพิซซ่ามาให้ด้วย เมื่อไข่กาเล็กเห็นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาไม่รอช้า ยื่นมือไปจะหยิบมาลิ้มลองเป็นครั้งแรก แต่ไข่กาใหญ่กลับห้ามไว้ เพราะเขาสังเกตเห็นว่าพิซซ่าชิ้นนั้นเป็นของกินเหลือ ไข่กาใหญ่เลยบอกกับเพื่อนบ้านรวยว่าเขาจะหาซื้อกินเอาเอง จากนั้นเด็กทั้งสองก็ไปหาฟุตตี้ แต่ในตอนนี้ฟุตตี้ไม่ได้ทำงานที่การรถไฟแล้ว เนื่องจากเขาถูกไล่ออกในข้อหาขโมยถ่านหิน เมื่อไม่สามารถหาเงินไปซื้อเสื้อผ้าได้จากการเก็บถ่านหินแล้ว ไข่กาใหญ่จึงจำเป็นต้องทำสิ่งที่ไม่ดี แต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจไม่ทำมันในคืนนั้น แม่ถามเด็กๆว่าไม่ได้ไปเก็บถ่านหินแล้วหรอ ไข่กาใหญ่เลยบอกแม่ว่าไม่ได้เก็บผมกับน้องเอาแต่เล่นกันทั้งวัน พอแม่บอกว่าจะพาไปเยี่ยมพ่อ ไข่กาใหญ่ก็บอกว่าไม่อยากไป ย่าเลยทนไม่ไหวตักเตือนให้หลานเห็นใจและช่วยเหลือแม่บ้างแต่ไข่กาใหญ่เถียงกลับไปว่าย่าเงียบไปเลยย่าก็ได้แต่นั่งเฉยๆอยู่บ้านแล้วก็กินเมื่อแม่ได้ยินลูกพูดแบบนั้นเธอจึงดุด่าลูกทั้งด้านไข่กาใหญ่ก็ไม่พอใจหนีออกจากบ้านไปจากนั้นเด็กๆก็ไปเจอเจ้าของร้านขายของเก่านั่งเมาเละอยู่ข้างถนนเด็กๆเลยพากลับมาส่งที่บ้านเมียของเขาเลยให้เงินตอบแทนเด็กๆทำให้ไข่กาใหญ่มีไอเดียที่จะหาเงินไปซื้อเสื้อผ้าโดยการรับจ้างสารพัดทั้งล้างจานขนน้ำเช็ดกระจกและแจกใบปลิวในระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ไปยืนมองเด็กๆคนอื่นกินพิซซ่าอยู่เรื่อยๆหลังจากทำงานหาเงินมาได้สักพักเด็กๆก็มีเงินมากพอที่จะไปซื้อเสื้อผ้าวันต่อมาเด็กๆนั่งรถเมล์ไปที่ห้างซิตี้เซ็นเตอร์แต่พอไปถึงพวกเขาก็ถึงกลับตกใจเพราะมันทั้งใหญ่และหรูหรามากๆทำเอาเด็กทั้งสองสิ้นหวังที่จะเข้าไปข้างในเพราะยามคงไม่ให้เข้าแน่นอนทั้งคู่นั่งทำหน้าเศร้าข้างร้านขายขนมทันใดนั้นก็มีครอบครัวหนึ่งเพิ่งออกมาจากห้างลูกชายทั้งสองอยากกินขนมข้างทางแต่พ่อไม่ยอมซื้อให้เพราะกลัวลูกจะท้องเสียจากนั้นพ่อก็กลับเข้าไปในห้างอีกครั้งเพราะลืมมือถือไว้ในระหว่างนั้นไข่กาใหญ่ก็เข้าไปเสนอตัวว่าจะซื้อขนมให้เพื่อแลกกับเสื้อผ้าที่พ่อของเด็กทั้งสองคนนั้นเพิ่งซื้อให้ซึ่งเด็กสองคนนั้นก็ยอมโดยเสื้อผ้าที่ได้มามีราคาสูงถึง สี่พัน รูปีทำให้ไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่มีเสื้อผ้าดีๆใส่พวกเขาไม่รอช้ารีบไปที่ร้านพิซซ่าอีกครั้งโดยมีเด็กๆในสลัมตามไปด้วยแต่พอไปถึงทางร้านก็ยังไม่ยอมให้เข้าแม้ว่าเด็กๆจะแต่งตัวดีและมีเงินมากพอที่จะซื้อหลังจากนั้นไม่นานผู้จัดการร้านก็ออกมาไข่กาใหญ่เลยฟ้องว่ายามดูถูกพวกเขาทันใดนั้นผู้จัดการร้านก็ตบหน้าไข่กาใหญ่เขาเต็มแรงแล้วก็ไล่เด็กๆออกจากร้านไปออกไปไอ้ขอทานเฮงซวยกลับไปอยู่ข้างถนนเลยไปพิซซ่าไม่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างพวกแกไข่กาใหญ่ทั้งเจ็บตัวเสียใจน้อยใจและอับอายที่โดนดูถูกต่อหน้าเด็กๆในสลัมไข่กาใหญ่พาน้องเดินกลับด้วยความเศร้าเสียใจแต่พอไปถึงบ้านเด็กๆก็เห็นย่านอนไร้วิญญาณอยู่หน้าบ้านพร้อมกับแม่ที่ร้องไห้เสียใจอย่างน่าสงสารซึ่งแม่ก็ไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพให้ย่าไข่กาใหญ่เลยยกเงินทั้งหมดที่มีให้กับแม่พร้อมทั้งสารภาพว่าที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้เอาแต่เล่นไปวันๆอย่างที่เคยบอกแต่พวกเขาเก็บถ่านหินไปขายทุกวันการจากไปของย่านำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวโดยเฉพาะพ่อของเด็กทั้งสองที่ไม่มีโอกาสแม้จะได้ออกไปร่วมพิธีศพของแม่เป็นครั้งสุดท้ายตัดฉากไปที่วัยรุ่นอ้วนผอมหลังจากที่ถูกตำรวจจับตามองพวกเขาก็ขโมยของไปชั่งกิโลขายได้ลำบากมากขึ้นพอได้เห็นคลิปที่เด็กในสลัมถ่ายไว้ตอนที่ไข่กาใหญ่ถูกตบหน้าวัยรุ่นผอมก็คิดแผนชั่วที่จะหาเงินมาใช้ โดยนำคลิปนี้ไปข่มขู่เจ้าของร้านพิซซ่าเพื่อแลกกับเงินทางด้านเจ้าของร้านก็จำเป็นต้องจ่ายเพราะถ้าคลิปนี้หลุดไปจะเป็นเรื่องใหญ่มากทางร้านพิซซ่าเลยโทรไปตอบตกลงข้อเสนอที่จะทำลายคลิปแลกเงินซึ่งทางร้านก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้ ห้าหมื่น รูปีทางด้านวัยรุ่นผอมก็รีบตกลงทันทีเพราะที่จริงแล้วพวกเขากะว่าจะเรียกแค่สี่ห้าพันเท่านั้นพอวัยรุ่นอ้วนมาหาวัยรุ่นผอมก็แกล้งโกหกไปว่าตกลงราคาได้ที่ สี่พัน วันต่อมาวัยรุ่นผอมแต่งตัวหล่อจะไปรับเงินด้วยความตื่นเต้นดีใจแต่ในระหว่างที่กำลังแลกเงินกันอยู่นั้นในทีวีแทบทุกช่องก็กำลังนำเสนอข่าวคลิปของไข่กาใหญ่อยู่พอดีทำให้วัยรุ่นผอมไม่ได้เงินแถมยังถูกซ้อมอีกต่างหากตัดฉากไปที่วัยรุ่นอ้วนเขากำลังรอฉลองอยู่ที่ร้านเครื่องดื่มเนื่องจากเขาได้นำคลิปไปขายให้นักข่าวได้มาตั้ง ห้าพัน พอวัยรุ่นผอมมาถึงก็รีบเข้าไปด่าแล้วก็สารภาพความจริงว่าทางร้านพิซซ่าซื้อคลิปในราคา ห้าหมื่น หลังจากคลิปหลุดไปได้ไม่นานเรื่องนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลมีผู้คนให้ความสนใจและพูดถึงจำนวนมากเรื่องราวลุกลามไปทั่วทุกวงการทั้งวงการสิทธิเด็กวงการอาหารรวมไปถึงวงการการเมืองนักข่าวแห่ไปหาข้อมูลในพื้นที่ไปตามหาเด็กๆทั้งด้านนานาซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็จะโหนกระแสนี้โดยสั่งให้วัยรุ่นอ้วนผอมไปรวบรวมชาวบ้านเพื่อจะออกมาเดินขบวนประท้วงส่วนเด็กทั้งสองก็ไม่รู้เรื่องอะไรยังออกไปทำงานตามปกติกว่าจะรู้ว่าตัวเองเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศก็ตอนที่เอาถ่านหินไปขายเด็กๆจึงรีบกลับบ้านมาเปิดทีวีดูข่าวทันใดนั้นแม่ก็กลับมาเด็กๆเลยต้องรีบปิดทีวีแม่ก็สงสัยที่ลูกนั่งหน้าทีวีโดยไม่เปิดดูแต่เธอก็ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะต้องรีบไปกรอกน้ำและในระหว่างนั้นวัยรุ่นผอมก็เข้ามาบอกให้เธอไปร่วมขบวนประท้วงเพื่อไข่กาเล็กและไข่กาใหญ่พอเธอรู้เรื่องก็ตกใจมากรีบกลับบ้านไปหาลูกแต่เด็กๆก็ไม่อยู่แล้วแม่เลยออกตามหาลูกไปทั่วทั้งสลัมทุกซอกทุกมุมแต่ก็หาไม่เจอทางด้านเจ้าของร้านก็ดูเหมือนว่าจะวางแผนทำอะไรบางอย่างโดยเขาได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากนานาและติดสินบนตำรวจเพื่อให้ช่วยตามหาเด็กทั้งสองแล้วก็พาตัวมาที่ร้านพิซซ่าซึ่งในตอนนี้เด็กๆก็หนีมาแอบกับฟุตตี้เพราะกลัวที่มีแต่คนตามหาหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ตามมาเจอเด็กๆเลยรีบวิ่งหนีแต่จริงๆแล้วแม่ของพวกเขาก็มากับตำรวจด้วยซึ่งเธอก็รีบวิ่งตามลูกๆไปเด็กๆเลยยอมกลับไปพร้อมกับตำรวจซึ่งตำรวจก็ได้พาไปร้านพิซซ่าตามคำสั่งพอไปถึงก็พบว่าหน้าร้านพิซซ่าเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากรวมไปถึงนักข่าวและนักดนตรีเจ้าของร้านและผู้จัดการร้านเดินพนมมือมาพาไข่กาใหญ่และไข่กาเล็กเข้าไปในร้านด้วยความสุภาพนอบน้อมในระหว่างที่เด็กทั้งสองกำลังมองดูภายในร้านที่ตกแต่งอย่างสวยงามพนักงานก็นำพิซซ่ามาเสิร์ฟจากนั้นเจ้าของร้านก็หยิบพิซซ่าไปป้อนเด็กทั้งสองแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเพื่อขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพูดอวยตัวเองพูดสร้างภาพไปเรื่อยตัดฉากกลับไปที่เด็กๆไข่กาใหญ่ถามน้องว่าอร่อยไหม น้องก็ตอบว่าไม่อร่อยเลย ซึ่งไข่กาใหญ่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เขาเลยถามน้องว่า แล้วเราจะทำยังไงกับพิซซ่าที่เหลือ จากนั้นอยู่ดีๆ เด็กทั้งสองก็มองหน้ากันแล้วก็หัวเราะ แล้วหนังก็จบลง หนังเรื่องนี้เราจะเห็นว่าเด็กทั้งสองยังมีความคิดแบบเด็กๆ ไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจพ่อแม่เหมือนหนังหลายๆเรื่อง แต่ความจริงแล้วเด็กทั้งสองคนนี้เป็นตัวแทนของเด็กส่วนใหญ่ในวัยนี้ ที่ยังอยากได้โน่นได้นี่ อยากมีแบบเพื่อนตามประสาเด็ก จะยังไม่ได้มีความคิดที่ว่าแม่จะมีเงินซื้อไหม ของสิ่งนั้นจำเป็นหรือเปล่า ซึ่งพ่อแม่ที่มีเงินมากพอ การซื้อของเติมเต็มความต้องการให้ลูกก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การตามใจมากเกินไปอาจทำให้เด็กไม่รู้คุณค่าของที่ได้มา ส่วนพ่อแม่ที่ไม่มีเงินมากพอ ก็สามารถที่จะอธิบายให้ลูกฟังว่าทำไมไม่ซื้อให้ เด็กจะได้เรียนรู้และค่อยๆเข้าใจ ถ้าให้ดีเลยก็คือแนะนำและสนับสนุนให้ลูกเก็บเงินซื้อเอง เพราะมันจะทั้งทำให้เด็กเข้าใจความยากลำบากของการทำงานหาเงิน และยังทำให้เด็กรู้คุณค่าของของที่ได้มาอีกด้วยแอดเชื่อว่าในสมัยเด็กทุกคนต้องเคยทำตัวงอแงอยากได้ของ บางคนอาจถึงขั้นลงไปดิ้นกับพื้นกลางห้าง พ่อแม่บางคนอาจจะยอมซื้อให้เพราะอายคนอื่น พ่อแม่บางคนอาจจะไม่ยอม แล้วถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะทำยังไง กดหนึ่ง ยอมซื้อให้ กดสอง ไม่ยอม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ